พูดเรื่องความเป็นปกติ ความเป็นปกติที่อยู่ภายในมันก็มีอยู่แล้ว ใช่ไหม ความเป็นปกติที่อยู่ภายในมันมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันบังความเป็นปกติ ให้เราไม่เห็นถึงความเป็นปกติที่อยู่ภายใน ใช่ไหมไอ้สิ่งที่มันบัง มันก็คือความนึกคิดปรุงแต่ง ไอ้นั่นนะบางจะใช้คำว่าความไม่ปกติ กับความเป็นปกติ มันก็อยู่ด้วยกัน ความไม่ปกติ
น้ำล้นบ่
ที่มันมาบังความเป็นปกติ
เสีย น้ำล้น
ใช่ไหมล่ะแต่ทำสองอย่างนี้ก็คือธรรมชาติทั้งคู่ ปกติ ก็แค่รับรู้ ไม่ปกติก็แค่รับรู้ เท่านั้นเอง ก็วนมาเรื่องเดิม <laughs> ปกติ ก็รับรู้ ไม่ปกติก็รับรู้ เท่านั้นเอง นั่นแหละ โยมพอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
อ่า
เพราะว่าวันนี้จะรายงานพระอาจารย์ว่า เหมือนพระอาจารย์ว่าเลย
อ่า
คือความเป็นปกติโยมยังว่าพระอาจารย์รู้ได้ยังไงว่า เราเป็นปกติ เพราะว่าสภาวะของโยมมันจะเป็นอยู่ในสภาวะปกติ
อ่า อ่า
ค่ะ
นั่นแหละ
ก็เห็นแล้วจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่ปกติ
อ่า
ก็คือมันตอบโจทย์ตัวเอง
อ่า
ตอบ มันเสียงดังมันบอก
อืม
มันใช่
อืม
คือมันจะบอก
มันพาก
มันใช่โอ้มันเป็นแบบนี้มันใช่ใช่ค่ะ
มันพาก อืม
คือตัวนี้เห็นแล้วมันวนวุ่นด้วยตัวนี้นะ
อืม อืม
มันอย่างนี้เอง
อืม
มันจะพูดวนอยู่ในตรงนี้นะ
ใช่
จนเห็นมันชัดชัดเห็นตัวที่มันวุ่นวาย
อ่า
ที่มันแสดงอาการชัดมาก
อืม
แต่ที่จะบอกพระอาจารย์ว่าก็คือ เกิดความเป็นปกติโยมก็เห็นความเป็นปกติพอดีอาจารย์พูดขึ้นก็เลยสาธุค่ะ
อ่า อ่า
<laughs>
นั่นแหละ มันมีอยู่เท่านี้
ค่ะ
ความเป็นปกติกับความไม่ปกติ จะเป็นภาษาพูดก็คือไอ้ตัวพุงตัวภาคอะไรที่โยมเมื่อกี้มันก็คือสังขารทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะไอ้ตัวที่มันภาคไอ้ตัวมันภาคภายในอ่ะ
ค่ะ มันภาพวุ่นเลยนะคะ
มันภาคมัน ใช่มันภาคมันพูดมันแพร่ม
ค่ะ
สังขารทั้งหมด ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่มันจะไม่มีผู้ยึดสิ่งพวกนี้เพราะมันได้ปัญญาไปแล้ว
แล้วมันมีตัวหนึ่งบอกว่าหยุดเถอะ
อืม
<laughs>
นั่นแหละสังขารทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ที่ครูบาว่าสังขารสอนสังขารความคิดสอนความคิด เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ตัวที่บอกว่าหยุดเถอะนี่ก็สังขารใช่ไหมอาจารย์
สังขารทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวที่อยู่เธอก็สังขาร เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
แค่รู้อย่างเดียว <laughs> รู้อย่างเดียว ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เรามีหน้าที่แค่รู้อย่างเดียวมีความไม่พอใจต่ออีกก็รู้ความไม่พอใจอีกก็อารมณ์เกิดขึ้น
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็รู้อย่างเดียวไงแค่นั้นพอ ใช่ไหมล่ะแต่รู้ตรงเนี้ยรู้เนี่ยอย่าเอาเจตนาไปรู้อย่างที่เราคุยกันอย่าไปจงใจรู้อย่าเอาเจตนาไปรู้อย่าไปประคองรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะถ้าประคองจงใจเนี่ยมันเอาตัวตนเข้าไปปฏิบัติแหละ เข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
อ่า
เมื่อก่อนอ่ะมันจะประคองอยู่ค่ะเมื่อก่อน
อ่า
ก่อนที่ยังไม่เกิดสภาวะที่มันเห็นตัวรู้กับตัวที่ถูกรู้ชัดเจนที่โยมบอกวันนั้นนะคะ
อ่า อ่า
คือวันนั้นเนี่ยมันจะเห็นชัด
อืม
มันเห็นชัดจนแต่มันจะอ๋อมากๆไม่หรอกค่ะมันเหมือนกับมันเคยเดินมา
อืม อืม
แล้วก็ทีนี้เห็นตัวนี้ที่มันรู้กับสิ่งที่โยมว่าเป็นความรู้สึกนะคะ
อืม
มันชัดมันแยกชัด
อ่า
หลังจากนั้นมามันจะเป็นสภาวะที่เป็นปกติ
อ่า
เห็นก็คือเห็นไม่ได้กำหนดว่าเห็นก็เห็นอยู่เป็นปกตินะคะ
อ่า อ่า นั่นแหละถูก
มันก็เลยเป็นการเหมือนการทำงานเหมือนปกติ
อ่า
แล้วทีนี้ถ้าสิ่งที่มันทำงานไม่ปกติที่โยมบอกอ่ะ
อ่า
มันฟุ้งว่าโอ้มันอย่างนี้เองมันใช่มันอะไรมันโอ้มันเป็นมันเหมือนกับมันรับรู้สภาวะแต่สภาวะตัวนี้เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ตัวความเป็นปกติเรามาเห็นตัวนี้
อืม
ค่ะโยมก็เลยว่าแสดงว่ามันก็แสดงอาการให้เราเห็นชัดขึ้นค่ะ
เออ นั่นแหละ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วโยม
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นเลย แต่ผู้ยึดสิ่งพวกนี้มันไม่มี
ค่ะ
มันเข้าใจแล้ว
เขาเข้าใจอยู่ค่ะ
ใช่ มันไม่มีผู้ยึด มันปล่อยเลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
มันก็ไม่เข้าใจแบบเหมือนกับนี่หรอกค่ะแต่มันเข้าใจเป็น มันอ๋อเป็นปกติ
อ่า
ค่ะตัวที่เห็นก็เห็นเป็นปกติเมื่อก่อนมันจะแยกชัด
นั่นแหละถูกแล้ว
วันนั้นนะคะมันจะชัดจนเอาตัวนั้นมาเอ๊ะวันนี้นะมันก็เห็น
อืม
ก็ได้ยินก็เป็นปกติทำงานอะไรก็เป็นปกติดี
อืม แต่มันจะเหมือนแยกกันไม่ชัดแบบวันนั้น
ไม่ชัดเหมือนวันนั้นวันนั้นจะชัดมากค่ะ
ไม่ชัดก็ ไม่ชัดนั่นแหละมันรู้แล้วว่าไม่ชัด
ค่ะ
เอาแค่นั้นพอ
คือค่ะ
อ่า
ก็คือธรรมดาเป็นปกติ
ใช่เป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ
อ่า แค่นั้นพอ
มันทำให้เรารู้ว่าโอ้วันนั้นเราเห็นเนี่ย แสดงว่ามันให้เราเห็นว่า มันชัดเจน
อืม
เมื่อเห็นค่ะส่วนที่ชัดเจนแบบนั้น
อืม
มันกลับมาสู่ภาวะธรรมดา
ปกติ
เป็นปกติก็เห็นก็ธรรมดา
ใช่ อ่า
ค่ะ
นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเลยโยม
ค่ะ
มันแยกให้ชัดลงแค่ก็แค่รู้ว่ามันชัด
ค่ะ
เหมือนมันจะมาไม่ชัด
ค่ะ
เหมือนมันจะรวมๆกันแต่ก็รู้ไปแค่รวมๆกันแค่นั้นพอ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมล่ะ แค่นั้นพอเพราะความยึดมั่นถือมั่นมันไม่มี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพราะมันเข้าใจแล้ว โยมพอเข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่า นั่นแหละ
ตอนแรกว่าจะถามพระอาจารย์ว่าสภาวะ ของอาจารย์พระอาจารย์อยู่ยังไง
อืม
โยมก็เลยไม่ถาม <laughs> เพราะว่ามันน่าจะ
อยู่เหมือนเดิม
เป็นปกติ
อยู่เหมือนกัน
มันไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่ว่ามันรู้มันนี่เลยค่ะ
มันคือความเป็นปกติ
ใช่เลยค่ะพระอาจารย์
มันคือความเป็นธรรมดา
ค่ะ
มันคือความเป็นธรรมดา แต่มันก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะมันมีปัญญา
ค่ะ ค่ะใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันคือความเป็นธรรมดา เนี่ย
<laughs>
มันคือความเป็นธรรมดาเลย แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่มันมีปัญญา
ค่ะ
มันรู้ว่าอะไรคืออะไร
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มันรู้กระทั่งว่าตัวเราเนี่ย ใช่ไหม มันรู้แม้กระทั่งว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้สร้างผู้ยึดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เพราะผู้ยึดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา
จ้ะ
ในเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วอ่ะ เห็นต้นตอว่าไอ้ผู้ยึดเนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมาจากการที่เราดำริมันขึ้นมา เราสร้างมันขึ้นมา คราวนี้มันก็วางดีครับ เราจะไปสร้างสิ่งพวกนี้มาทำไม มันก็มีแต่ธรรมชาติที่รับรู้กันเอง
ถ้าพูดภาษาธรรมนะคะโยมจะเข้าใจว่าอย่างนี้ถูกไหมอันนี้ถามพระอาจารย์ <coughs> ว่า ความมีอวิชชาก็คือความไม่รู้ตอนนั้นล่ะ
นั่นแหละ
คือถ้ามีวิชาแล้วแสดงว่าเรารู้อาการเกิดดับของ
แค่นี้เอง
ตัวที่รู้และสิ่งที่ถูกรู้
ใช่ นี่แหละ
แสดงว่าตัววิชามันไขตัวนี้ได้
แค่นี้เอง
แสดงว่าค่ะไขอวิชชาได้เข้าใจแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
นี่แหละ แค่นี้เลย ชัดเลย นั่นแหละ เพราะไม่รู้ไงก็ถึงได้ยึด
ค่ะค่ะ
ก็นี่มันรู้แล้วมัน
ยึดและหลงมาตลอด
หลง
พอแยกได้ปั๊บแสดงว่าเรามีวิชามีปัญญาพอที่จะรู้แล้ว
ใช่ ก็ที่ครูบาบอกว่าทุกคนมีเหมือนกันหมดเลย
ค่ะค่ะ
มีเหมือนกันหมดเลยความนึกคิดปรุงแต่ง
ค่ะ
มีเหมือนกันหมดเลยแต่เพียงแค่มันผสมกัน ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันผสมกันแล้วคราวนี้ มันก็เลยไม่มีใครมาบอกไง
ค่ะ
ว่าจะต้องแยกกันยังไง ใช่ไหมล่ะเพียงแค่ครูบามาสะกิดให้โยมเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สะกิดนิดเดียวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะมาเติมปัญญาให้โยมตรงที่ว่าเวลามันเกิดขึ้นให้โยมรู้สิ แค่นี้เอง
เมื่อก่อนโยมจะกังวลนะคะ
อ่า
ทำไมเราจะเห็นทำไมเราจะเห็นเหมือนกับมันยากมากเลยค่ะ
นั่นแหละ
พอสภาวะนั้นเกิดปุ๊บ มันก็เป็นเรื่องปกติของการอยู่ของเราการดำรงชีวิตการทำงานการไปการมาของเรา
อืมอืม
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเห็นไม่เห็นมันก็รู้อยู่กับปัจจุบันมันรู้ธรรมดาเองค่ะ
ปกติ นั่นเลย ถูกต้องเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปแสวงหาเลย
โยมก็เลยว่าเราหมดสงสัยในสิ่งที่เรา คิดว่ามันยากแล้ว ค่ะ
ก็ที่ครูบาบอกโยมวันนั้นนะที่โยมคิดว่านิพพานมันยากนี่มันอยู่ไกลมันอะไรของโยมอะมันคิดเอาทางนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อโยมมาไกลตามมันแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
จิตอีกข้างในตัวหนึ่งมันเป็นฮึกเหิมนะคะมันเหมือนกับโอ้โหมันเหมือนกับ
อ่า อาถรรพ์
มันเป็นเบิกบานแต่ว่ามันเหมือนกับมันอาจหารมันเหมือนกับ
อ่า
ในตัวของมันเองนะคะ
ใช่
ค่ะ
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องแบบนี้ ถ้าเข้าใจมันต้องแบบนี้
ไม่รู้ค่ะ แต่มันเหมือนกับ
อ่า
มันตัวของมันอ่ะมันเหมือนกับรอบในสิ่งที่มันเห็นนะคะ
อ่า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 
ค่ะมันรอบอยู่ค่ะ
นั่นแหละโยมถูกต้องเลย
ค่ะ
นั่นแหละ
สาธุค่ะ
ที่ครูบาบอกว่าผู้ปฏิบัติก็ไม่มี
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ อ่า เดี๋ยว
คือว่าไม่มีก็คือไม่มีความยึด
อ่า
ไม่เข้าไปยึดอาการต่างๆ
ใช่ ผู้ละก็ไม่มีที่ครูบาบอกโยมผู้ละก็ไม่มีผู้ยึดก็ไม่มี
ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
นั่นแหละ ผู้ละก็ไม่มีผู้ยึดก็ไม่มีมันมีแค่รู้ที่เป็นธรรมชาติมันรับรู้เองเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แค่นี้เอง นี่แหละพอมันเข้าใจเนี่ย มันปล่อยวาง สิ่งพวกนี้เลย คราวนี้มาอยู่แบบอิสระอยู่อย่างสบายแบบนี้ใช่
คุยกับโยมนาทีอยู่ว่าเอ๊ะความเป็นปกติมันเป็นแบบนี้เองคุยกันมาพอดีพระอาจารย์พูดความเป็นปกติโยมว่าโอ้โหสาธุเลยค่ะ
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น เอาเนาะ
คือปกติก็กลับมาเป็นคนปกติแต่ไม่หลงไปยึดอาการปรุงแต่งต่างๆ
ใช่ เพียงแค่เติมปัญญาเข้าไปตัวเดียวสิ่งที่เราขาดคือเราขาดปัญญา ใช่ไหมล่ะครูบาไม่ได้บอกอะไรโยมครูบาบอกโยมอยู่ที่เดิมที่เดียวแค่มันเกิดขึ้นให้โยมรู้อย่าไปตามมัน
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ พอโยมไม่ตามมันความจริงมันก็เปิดเผยให้โยมเห็น ใช่ไหมล่ะโยมก็ได้ปัญญาแล้วโอ้ แค่นี้เองใช่ไหมล่ะ
คือล้มที่อวิชชาตัวเดียว
ใช่
ตัวพ่อตัวแม่มันเลยนะ
ใช่ครับคือความไม่รู้นั่นแหละ
ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไปดับกิเลสทีละตัว
ไม่ต้องไปไล่ดับไม่ต้องไปอะไรเลยครับเดี๋ยวกิเลสมันดับให้โยมเห็นได้ ฆ่าทั้งชีวิตก็ฆ่าไม่หมดหรอกฆ่ากิเลสอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่าจอมบงการมันตัวเดียว
เรามีความเข้าใจผิดมาว่ากิเลสต้องโอ้โหต้องละมันต้องอะไรมัน
มันหลายตัวใช่ไหมคะ
ใช่ เรามีความเห็น
จะฆ่าทีละตัวโหหมดสักกี่ภพกี่ชาติ
ไม่ใช่
ดับอวิชชาตัวเดียวจบ
เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ คือมาละความยึดผู้นี้ เรามายัดละตัวที่เข้าไปยึด
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมล่ะ เราละตัวเดียวละผู้ยึด แล้วนอกนั้นก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขา <laughs> ใช่ไหมล่ะ คราวนี้เข้าใจได้ยังว่าสิ่งที่เราต้องละคืออะไรคือเรามาละผู้ยึดเนี่ย
อืม
แล้วก็ปล่อยสิ่งนั้นให้เป็นธรรมชาติของเขา เท่านั้นเอง เราไม่ได้ไปละความคิด แต่เรามาละผู้ที่เข้าไปยึดความคิด
เมื่อก่อนขออนุญาตหลวงพ่อพอดีท่านจะสอนตั้งแต่ที่มาของร่างกายนี้
อืม อืม
ค่ะท่านจะสอนตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะคะ
อืม
คือโยมน่ะเป็นการสั่งสมสุตตะมามากไหมมากอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็รู้แล้วแล้วโยมจะไปยึดตัวที่พ่อบอกว่าธรรมชาติเดิมแท้
นั่นแหละ
โยมจะยึดนะคะเมื่อโยมยึดสิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ได้ทำตรงนี้มากแต่เราไปยึดตัวนี้
อืม
แต่สภาวะตัวที่พ่อบอกคือบริสุทธิ์สงบผ่องใส
นั่นแหละเหมือน
เป็นอิสระไม่มีภาระใดๆทั้งสิ้นเขาอยู่เฉพาะเขา คือตัวนี้นะคือตัวตั้งต้นที่พ่อบอกว่า ถ้าไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะเราจะเดินทางแล้วจะหาตรงนี้ไม่เจอ
อืม อืม
พอดีโยมยึดสภาวะนี้เป็นหลัก
อืม
มันก็เลย ยึดตัวนี้อยู่
ก็ที่
แต่พอดีมาฝึกตัวนี้โยมก็เลยเห็นกลับไปโอ้แสดงว่าพ่อพูดนะใช่เลย
เออ ก็ที่เนี่ย
ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินกันว่าอะไรนะธาตุรู้
ค่ะ
จิตเดิมแท้จิต
นิพพาน
ค่ะ
เดิมแท้
จิตเดิมแท้
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติรู้
ใช่ไหม เนี่ยธรรมชาติรู้หรืออะไรพวกเนี้ยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ครูบาไม่ได้มาสนใจสิ่งพวกนี้เลยครูบาสนใจแค่ว่าทำทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
คือโยมยึดตั้งแต่แรกแล้วค่ะพอดีเดินมาเดินมา
อืม
สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ
เดินมา มันก็เลยกลับไปเห็นสภาวะ
ครับ
ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่าง
ประมาณนั้น ตัวนั้นก็คือทุกอย่างก็คือมันเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจใน
อ่า
ไปยึดธาตุรู้ไปยึดธรรมชาติรู้ไปยึดจิตเดิมแท้ได้ไหมอาจารย์
ถามว่าสิ่ งนั้นมีไหมสิ่งนั้นมีอยู่แต่เขาก็เป็นอิสระของเขา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันมีไหมล่ะความว่าง
โยมเข้าใจว่าในการเดินตรงนี้มันจะเห็นแล้วค่ะ
อ่า ใช่
เห็นสิ่งที่ถูกรู้สิ่งที่ ที่รู้เห็นคือตัวนี้มันเดินอยู่ตรงนี้มันวนอยู่นี้อ่ะคือตรงนั้นไม่ต้องไปยึดแล้วโยมก็วางตรงนั้น
เนี่ย เข้าแสดงให้โยมเห็นหมดเลย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะวุ่นก็มีว่างก็มี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งพวกนี้เป็นอิสระของเขาหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
ความว่างก็คือว่างจากผู้ยึดนั่นแหละใช่ไหม
ก็เลยคิดว่ามันเป็นปกติแล้ว
ต้องว่างจากผู้ยึดในห้องแท้แต่
ว่างจากความยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ
สภาวะของความไม่ปรุงแต่งอะไรเลยบางทีมันก็มีขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมไม่มีขึ้นมาเลยไอ้นี่ก็ยึดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะไอ้นี่มันก็เป็นเพียงแค่ธรรมชาติอันหนึ่ง เท่านั้นเอง
ถ้าไปยึดสภาวะที่ไม่ปรุงไม่แต่งไม่ยึดไม่อะไรนี่ก็อาจจะเป็นอีกภพหนึ่งใช่ไหมไปสร้างภพขึ้นมาไป
มันเป็นภพเลย ที่ครูบาว่ามันก็เป็นเข้าไปเสวยอยู่ในภพของความว่างตรงนั้นเลย
ยึดสภาวะว่าง ความว่าง
ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละผู้เสวยเป็นยังไงก็คือประคอง รักษา
ที่อาจารย์เคยติดนะ
เนี่ย ใช่ <laughs> ประคองรักษาพวกนี้คือเรายึดหมดเลย นั่นแหละต้องมารื้อสิ่งพวกนี้ ให้มันเป็นอิสระ เท่านั้นเอง แล้วตอนนี้อยู่กับอะไร
หรือข้างนอกเลยคะหรือข้างนอกข้างในสองตัวทำงานเนี่ยนะคะ เห็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละ ตัวนั้นก็โอเคปล่อยไป
ปล่อยทั้งหมด
ค่ะ
เพราะมันเข้าใจแล้วโยมใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่มันจะปล่อยวางความยึดได้มันก็ต้องไปเห็นความจริง
ใช่ครับมันต้องเห็นที่ครูบาถึงได้บอกว่าเวลาเขาเกิดขึ้นอย่าห้ามเขาและอย่าตาม
ตรงนั้นก่อน
พอเราไม่ห้ามไม่ตามเขาจะแสดงความเป็นธรรมชาติให้โยมเห็นเอง เมื่อเขาแสดงความเป็นธรรมชาติให้โยมเห็นโยมจะเข้าใจเลยขนาดจิตหนึ่งอ่ะอ๋อมันเกิดเองมาเองไปเอง เนี่ย พอเท่านี้มันถอนความยึดมั่นถือมั่นออกมาเลย
ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยนะ
ใช่ นั่นแหละ ธรรมชาติของความไม่ปรุง
เมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยเมื่อก่อนนะคะจะเข้าใจว่าเป็นสภาวะของจิตสงบ โยมเข้าใจนะคะ
ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
จิตสงบ
สงบนิดเดียวก็ได้ก็ดี
แล้วอีกมีความคิดต่อกังวลว่าโอ้กูไม่เคยจิตสงบเลยนี่แสดงว่ากูไม่มีบุญวาสนาทีนี้โยมเข้าใจแล้วว่าสภาวะที่เราสัมผัสได้น่ะมันแค่แป๊บเดียว ก็น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ
มันสงบจากผู้ยึด
ค่ะใช่เลยใช่ค่ะ
โยมเข้าใจไหมเนี่ย ไอ้ตรงนั้นมันยังเป็นความสงบอยู่ใช่ไหมล่ะ
โยมตรงนั้นคิดว่าเป็นสภาวะนั้น
มันเป็นความสงบ แต่มันไม่ใช่การสงบจากผู้ยึด
ใช่ค่ะ
ถ้ามันสงบแท้มันต้องสงบจากผู้ยึดสิ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
สงบท่ามกลางความปรุงแต่งเนี่ยนะ
สงบท่ามกลางความปรุงแต่งนั่นแหละ
คือเราแค่เห็นมันเราไม่ไปวุ่นวายอะไรกับเขา
ใช่นี่มันต้องสงบแท้ ใช่ไหมล่ะ
แต่สงบที่เขาเข้าใจก็คือว่าจะไม่มีอะไรทั้งนั้น
ใช่ เมื่อก่อนครูบาก็ห้าแบบนี้แหละ
ส่วนใหญ่เราหาแบบนั้นนะครับ
ใช่
สงบที่แท้จริงก็คือท่ามกลางความวุ่นวายท่ามกลางความปรุงแต่งนี่แต่ไม่ไปเล่นกับเขา
สงบจากผู้ยึด ใช่สงบจากผู้ยึดผู้เกาะผู้อะไรทั้งนั้นแหละแล้วแต่ใครจะเรียก
อิสระ อิสระที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้นะ
ครับ แล้วก็ปล่อย ให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาแบบนั้น
มันก็เลยไม่ต้องทำอะไร
มันก็เลยการปฏิบัติมันเลยไม่เป็นภาระ
อืม
เมื่อก่อนมันเป็นภาระมากไง ต้องกำหนดต้องเพียรต้องทำสติท่องอะไรเงี้ยพอมาเข้าใจอย่างนี้
ใช่ อืม
มันการปฏิบัติมันไม่เป็นภาระแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ปะล่ะเพียงแค่เรารับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เขาแสดงให้เรารับรู้เราแค่รับรู้เท่านั้นเอง ปกติกับไม่ปกติเราก็แค่รับรู้อ่ะมันปกติตอนนี้ไม่มีความคิดความปรุงแต่งเราก็แค่รับรู้ มีความปรุงแต่งเข้ามาเราก็แค่รับรู้ แล้วมันก็รู้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งมันมาจากไหนมันก็มาจากความไม่มีอะไรนี่แหละ ใช่ไหมล่ะ แม้กระทั่งผู้เข้าไปยึด มันก็ไม่มันมาจากไหนล่ะผู้ยึดมันก็มาจากความไม่มีอะไรอีกเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาจากความไม่มี อ้าว ซ้อนกันไปอีก แล้วพอมาเห็นความจริงอย่างนี้มันถึงได้ปล่อยไง นั่นแล้ว
คือเมื่อก่อน ผมเข้าใจการปฏิบัติเปรียบเทียบกับการเดินทางครับว่าการปฏิบัติที่ยากลำบากอาจจะเหมือนเดินทางออฟโรดนะ
ใช่
ทางขลุกขลักกรุงอะไรเนี่ย เข้าป่าเข้าดง
อืม
ทางปฏิบัติที่ง่ายๆก็ ไอเหมือนขับรถบนถนนลาดยาง
คล้ายคล้ายๆกับ
แล้วที่ง่ายง่ายสุดก็ว่านั่งเครื่องบินอะไรเงี้ย
อ่า
แต่จริงๆเนี่ยก็คือว่าไม่มีการเดินทางเลย
ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีการเดินทางเลยเหมือนกับเราอยู่กับความเป็น จะใช้คำว่า
เหมือนกับลังหันเฉยๆ
เออ
เหมือนอยู่กับที่แล้วกับลังหันนะ
ใช่ไหมเหมือนอยู่กับที่อ่ะ
อ่า
ไม่มีไปหน้าไม่มีไปหลัง
อืม
ถ้าไปหน้าไปหลังหรือว่ามันเป็นสังขารทั้งนั้นนะที่มันนำไป
อืม อืม
ใช่ปะล่ะมันต้องไม่ไป
ครับ อืม
มันต้องอยู่กับที่แบบนี้
ก็แค่รู้แค่เห็นอาการที่เขาปรากฏแค่นั้นเอง
<laughs> ใช่ครับ
อืม มันไม่ได้ปฏิบัติอะไรอาการต่างๆมันก็เกิดของมันอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่เลยมันก็
แต่เราไม่มีใครมาชี้บอกตรงนี้
ไม่มีใครมาชี้บอกเพียงแค่เติมปัญญาเข้าไปนิดเดียว
อ่า อืมอืม
สิ่งที่เราขาดคือเราขาดปัญญา
ครับ
พระพุทธองค์ทรงว่าเราจะพ้นทุกข์ด้วยปัญญา
อืม
เราไม่ได้พ้นทุกข์ด้วยกำลังเราไม่ได้พ้นทุกข์ด้วยอะไรเลยเราพ้นทุกข์ด้วยปัญญา
อืม
และปัญญามันคือความเห็น
ความเห็นถูกอืม
เราเห็นว่าสิ่งนั้นมันของไม่เที่ยง
อืม
เท่านี้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเอง
อืม
นี่ไง
เกิดเองดับเอง พระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้ทางมันคือตรงนี้นะชี้บอก
ครูบา ก็งงไงว่า
ให้เห็นสภาวะตรงนี้
พอมาเข้าใจปุ๊บก็เลยนึกถึง พ่อของพระพุทธเจ้านอนติดเตียงอยู่อ่ะ
อืม
ท่านจะไปทำอะไรความเพียรแบบโอ้โหต้องเพียรแบบอุกิจยังไงอ่ะ
อืมจะนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ไม่ได้นะคนจะตายนะ
ใช่ ใช่ท่านก็นอนติดเตียงอยู่อ่ะพระพุทธเจ้าแค่ไปชี้ให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นงี้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้ถึงได้เข้าใจอ๋อ
อ่า อืม
ว่ามันเป็นอย่างนี้ เพียงแค่ชี้ให้เห็นว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง เท่านั้นเอง
ก็เหมือนท่านสอนปัญจวัคคีย์นะก็นั่งคุยกันเฉยๆนะอาจารย์
ครับ
พระสารีบุตรก็นั่งพัดวีให้พระพุทธเจ้า
เออ
ตอนที่ท่านสอนหลานพระสารีบุตรแค่นั้นเอง
ครับ <laughs>
เพียงแต่เกิดปัญญามาเห็นสภาวะตรงนี้
ใช่เพียงแค่เกิดปัญญา
อืม
เติมปัญญาไปให้แค่มีคนชี้ให้แค่นี้เองอย่าไปตามนะ อย่าไปตามนะสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้สิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย พอมันอ้อเข้ามาก็เข้าใจ
แล้วเราก็จะเข้าใจว่าก็ใช่สิท่านบำเพ็ญบารมีมาพร้อมแล้วท่านถึงได้เจอพระพุทธเจ้า
โอ้
<laughs> เราจะปลูกฝังกันมาแบบนั้น
สังขารก็ปั่นอยู่นั่นแหละ
แค่ฟังพระพุทธเจ้าเทศก็บรรลุธรรมแล้วเราจะเข้าใจกันอย่างนั้น
ครับ เอาเนาะเอวัง
โอเคพอดีเลย
สาธุค่ะ